ไมที่นี่ถึงมีศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะเกิดจากอะไร
มันอย่างนี้ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ย พระราชวังเดิมท่านอยู่ที่นี่
อืม
ลูกหลานชาววัดอรุณอย่างพวกผมเนี่ย เป็นชุมชนที่เกิดมากับกรุงธนบุรีนะ อายุชุมชนพวกผมเนี่ยมีอายุถึงสองร้อยกว่ากว่าสองร้อยห้าสิบปีที่ผ่านมา แล้วการจัดงาน พระเจ้าตากส่วนใหญ่ที่เขาจะจัดกันเนี่ยคือวันที่ยี่สิบแปดธันวาเขาก็จะไปบวงสรวงกันที่วงเวียนใหญ่ แต่พวกเราลูกหลานพระเจ้าตากเราก็อยากจะจัดต่างหาก โดยการทำดีของผมกับเพื่อนเนี่ยเมื่อสามปีที่แล้วก็ เริ่มจัดให้มันเป็นรูปแบบ นะแล้วก็วันที่ยี่สิบแปดธันวาเราก็จะแจกข้าวสาร
อืม
ปีละพันสองร้อยถุง
ค่ะ
อ่าแล้วก็ เป็นเป็นประเพณีสงกรานต์ในวันวันที่สิบเจ็ดเมษายนก็คือวันเกิดของท่านเนี่ย เราก็จัดขบวนแห่เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนชาวบางกอกใหญ่และบางกอกน้อยเนี่ยได้รดน้ำดำหัวเพื่อขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
อืมก็คือช่วงวันเกิดพระเจ้าตากสินมหาราชเราก็จะจัดพิธีแบบนี้ในการแห่ให้ได้
ครับ ครับ
ร่วมกันอย่างนี้ใช่ไหมคะสำหรับเราชาววัดอรุณอย่างเงี้ยค่ะเรามองว่าพระเจ้าตากสินแล้วนอกจากท่านถือว่าเป็นแบบ
ครับ
เรียกว่าอะไรแบบ
ท่าน
ผู้ที่อยู่ที่นี่เป็น
ท่าน ท่านคือ ท่านคือที่สุดของเราดีกว่า
อืม
ลูกหลานเราทุกคนเนี่ยเมื่อเกิดมาแล้วจำความได้ ทุกคนจะต้องรู้ถึงพระเจ้าตากสิน
อืม
ท่านคือไอดอลของพวกผมนะตั้งแต่ผมเป็นเด็ก เด็กๆวิ่งอยู่ในวัดบางทีท่านก็ใส่ออกแกะมาวิ่งอยู่ด้วยกันเอาวิ่งมาป่าลาบ
ค่ะ
ก็เป็นความผูกพันที่ลูกหลานชาววัดอรุณ มีให้แก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
ค่ะ